ก็ โกหกอะไรอย่างเงี้ยนะ มัน มัน คือศีลในองค์มรรคมันมีวาจามีสี่ข้อแล้วนะ คือการไม่พูดเท็จ การไม่พูดหลอกลวง ไม่พูดเพ้อเจ้อนะ ไม่พูดส่อเสียดคำหยาบนะ ถ้าไปด่าไปว่ากันอย่างเงี้ยนะ กับใครๆก็ตามทีนะ เราก็จะวุ่นของเราอยู่อย่างนั้นนะ นี่คือเราศีลเราขาดไป หนึ่งในสี่ข้อที่อยู่ในหมวดศีลทางวาจานั่นแหละ มัน มัน มันพร่องไปนะ มันก็ค่อนข้างจะชัด ถ้าท่านระลึกได้นะ ระลึกดู และก็อีกข้อ อีกข้อหนึ่งคือเพ้อเจ้อโปรยประโยชน์นะ คือมันไม่ประกอบด้วยประโยชน์คำพูดนั้นพูดไปมันบั่นทอน สติปัญญาสมาธิ มันทำให้จิตใจของเราฟุ้งซ่านพูดง่ายๆ คือต้อง ต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้ปฏิบัตินะ ที่เริ่ม เริ่มเข้าใจอะไรอะไรต่างๆแล้วนะ จะกลายเป็นว่าจะพูดใน ธรรมในธรรมนะ ในธรรมวินัย พูดใน ในเป็นธรรมเป็นวินัย พูดอยู่ ในเรื่องเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราเป็นนักปฏิบัตินะ มากมากขึ้นนะ มันจะเป็นแบบนั้น เราก็ไม่ค่อยพูดเรื่องอื่น มัน มันเพ้อเจ้อไป มันกลายเป็นเพ้อเจ้อไปนะ ก็จะเป็นพูดเรื่องประพฤติปฏิบัติ เป็นส่วนมาก และเมื่อเราพูดเพ้อเจ้อ เราก็รู้สึกตัวขึ้นมา ก็คือระวังรักษาวาจาของตนเอง จะพูดอยู่ในขอบเขต ค่อนข้างจะเกี่ยวกับธรรมหลักวินัยนะ หลักประพฤติปฏิบัติ ไม่ออกนอกไปนะ นั่นเป็นศีลในองค์มรรคนะ ดังนั้นเราจะเห็นว่า แม้กระทั่งคำพูดนะของผู้ปฏิบัตินั้น ก็ยังเป็นส่วนที่เราต้องมีวินัย ต้องฝึกหัดตนเอง นะ เราจะมีบาตรฐานที่จะ จะเอื้อในการทำความเพียรนะ ที่ว่าไปว่าความเพียร ความเพียรในการประพฤติปฏิบัติของเรานะ มันไม่มีเรื่องรบกวน สมมติว่ามันมีเรื่องรบกวนจิตใจเรา นิวรณ์เข้านะ ก็เรียกนิวรณ์นะ เรากำลังกุ้มลุมวุ่นวาย กำลังโกรธ กำลังมีอารมณ์อยู่ มันวุ่นวายใจ อารมณ์ที่มันเกิดมันเป็นอุปสรรค ให้ใจเราไม่ปกติ เราก็เลย เราก็เลยหยุดความเพียรไป ในการประพฤติปฏิบัติ อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะ พอเราระลึกขึ้นมาได้ อ้อ เราถึงรู้ตัวขึ้นมาได้ว่า อ๋อ เราพลาดไปนะ ก็กลับมาฝึกใหม่อย่างเงี้ยนะ คือลักษณะของศีลเนี่ย ท่านจึงกล่าวไว้ กล่าวไว้แล้วก็กล่าวเรื่องความเพียรนะต่อมานะ แต่ได้ว่ามีความสำคัญนะ